เมย คุณแต่งงานกับผมนะ
แหวนเพชรเม็ดเล็กแค่นี้ เนี่ยเหรอที่จะมาขอฉันแต่งงานอะ
เมย นี่ใครอ่ะ
ในเมื่อนายเห็นก็ดีแล้ว งั้นเราเลิกกันเถอะ ดูสภาพจนๆของนายดิ นายจะให้ฉัน ขึ้นรถเมล์กับนายไปตลอดทั้งชีวิตหรือไง แล้วเห็นกระเป๋านี่ไหม ต่อให้นายไม่กินไม่ใช้ทั้งปี นายก็ไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันหรอก เงินเดือนก็เท่ากับเงินทอน จะเอาปัญญาที่ไหนมาดูแลฉัน ไม่เจอกันนานเลยนะ พี่พร้อมจอดรถ
เมย นี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ใช่ เหมยมันบ้า เหมยกำลังทำให้ผู้ชายคนหนึ่งตั้งหมายให้ความฝันของตัวเอง เพื่อมาแต่งงานกับเมย ถ้าการแต่งงานของเมย มันไปขัดขวางความฝันของเขา ไม่ว่า งานนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น
นี่ ไอ้น้องชาย ไม่คิดจะทักทายเขาหน่อยเหรอ?
ฮัลโหล รบกวนจองตั๋วเครื่องบินให้ผมไปฝรั่งเศสเดี๋ยวนี้เลย